เจริญพรญาติโยมท่านผู้ชมทุกท่านวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้เป็นวิดีโอที่อาตมาภาพเดินทางจากอเมริกาไปเยี่ยมอาการป่วยของโยมแม่ที่ประเทศไทยวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พอไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิก็จะมีเจ้าหน้าที่มาคอยต้อนรับและก็นิมนต์ให้ไปพักกักตัวอยู่ที่โรงแรม เฮทูดิโอส บางบ่อสมุทรปราการ ซึ่งก็เป็นโรงแรมที่ใหญ่ ที่สวยงาม เป็นโรงแรมแฝดเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ พอไปถึงโรงแรมก็ ทำให้ Amazing มาก รู้สึก Amazing มาก ประหนึ่งว่าเหมือนเป็นบุคคลสำคัญของประเทศเลยทีเดียว เพราะว่ามีญาติโยมมาต้อนรับขับสู้อย่างอบอุ่นอย่างที่เราเห็น อยู่ตอนนี้นะ เสร็จแล้วญาติโยมก็ มีการ ตรวจสุขภาพร่างกายก่อนที่จะขึ้นพักนะ เพื่อไม่ให้โควิด ติดตามมาจากประเทศอื่น ที่เรามานะ ก็ทุกขั้นตอนทำกันเป็น เป็นระเบียบเรียบร้อยนะ ละเอียดทุกขั้นตอนมีการยิง หน้าผากพระอีกรอบหนึ่งหลังจากที่พระโดนยิงมาตลอดทางแล้วแหละนะ แต่ว่าก็เป็นการทำงาน ตามสเต็ปนะเป็นกฎเกณฑ์ของประเทศไทยเรา ก็ต้องทำตามกฎของประเทศไทยเรา ถึงแม้ว่าประเทศอื่นจะ มีการตรวจสุขภาพมาแล้วก็ตามนะ พอมาถึงประเทศไทยเราแล้วก็จะต้องทำทำตามกฎของประเทศไทย จุดตรงนี้เองก็จะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่โรงแรมประวรณาตัวว่าจะถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลตลอดโครงการ หลังจากนั้นก็เจ้าหน้าที่ก็ พาขึ้นไป ส่ง ถึงลิฟต์เลยทีเดียว ระหว่างทางก็จะมีนิมนต์ให้พระเหยียบ ผ้าเพื่อกันโควิดอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะขึ้น ไป บนห้อง ของโรงแรมญาติโยมก็อุตส่าห์มาส่งถึงลิฟต์เลยทีเดียวอาตมาภาพก็ ขึ้นไปที่โรงแรม ชั้นเจ็ดนี่คือห้องอาตมาภาพห้องเบอร์เจ็ดศูนย์เจ็ด ภายในห้องก็จะมีที่อยู่ที่อาศัยสะอาดสะอ้าน อย่างที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะก็มีห้องสำหรับจำวัดอย่างปลอดภัยอย่างถูกถูกสุขลักษณะ มีตู้ยงตู้เย็นนะมี ห้องนงห้องน้ำเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะแล้วก็ ญาติโยมก็เจ้าหน้าที่ก็นี่ก็มอบ คู่มืออยู่กักตัวหนึ่งเล่มมาแล้วก็พร้อมด้วยปลอดหนึ่งอันไว้สำหรับวัดอุณหภูมิร่างกายส่งกรุ๊ปแพทย์ ทุกเช้าเย็น สุดท้ายแล้วก็อยากจะ เจริญพรขอบคุณย้อนหลังสำหรับญาติโยม ของวัดโปรดเกศเชษฐารามที่ได้ถวายภัตตาหารเพลถวาย ค่าน้ำชากาแฟ pocket money นะขอบพระคุณอาจารย์ดรมหาปิยะและอาจารย์สุริยาเพื่อน ที่สู้เคียงบ่าเคียงไหลมาด้วยกัน ขอบคุณ คุณโยมนิ้งหน่อง และก็คุณโยมเชอรี่ พร้อมด้วยคณะที่ถวายภัตตาหารเพลระหว่างทาง ที่เดินมายังวัดวชิรธรรมประทีปขอบพระคุณพระอาจารย์เจ้าคุณ ประดิษฐ์นะพร้อมด้วยญาติโยมของวัดวชิรธรรมประทีปลองไอแลนด์นิวยอร์กที่ถวายการต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี ขอบพระคุณอาจารย์ดรมหาปิยะพร้อมด้วยอาจารย์เลวตะ เพื่อนพระธรรมทูตสายต่างประเทศ และก็เจ้าอาวาสของอาตมามาส่งถึงที่เลย และสุดท้ายที่จะลืมไม่ได้ก็อีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณเจ้าที่ของบ้านเมือง เราประเทศไทยเราเจ้าหน้าที่ของ บ้านเมืองเจ้าหน้าที่โรงแรมและหมอที่ดูแลเป็นอย่างดี